ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่า ลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หน้านี้แหละนะครับนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม ก็คงต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้ชัดๆตรงนี้เลยนะครับว่าในเรื่องของกิจการงานของตัวท่าน นะคือตอนนี้ดาวเจ้าตัวท่านเองคือดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตรไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสแล้วก็ยังตรีโกณถึงลัคนาด้วย ดาวมฤตยูก็ตรีโกณถึงลัคนาด้วย ในภาษาโหราศาสตร์และ astrology ชั้นสูงเขาเรียกว่าตรีโกณร่วมธาตุไฟ นะครับซึ่งก็มีดาวที่ตรีโกณทั้งหมดดังต่อไปนี้คือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเกตและก็ดาวมฤตยู ก็ส่งผลให้การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์มีความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองดี ติดต่ออะไรก็ดูแล้วจะได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจนั่นก็คือเงินก็ดีด้วยแหละนะครับคือดีในแง่การเงินของชาวสิงห์เนี่ยมันดีลักษณะคือการได้มาใช้ไปนะไม่ได้เก็บไว้หรอก เพราะว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินเองก็โคจรไปเป็นปะที่บอกตรีโกณถึงลัคนานั่นแหละ นะครับไปเป็นปะก็หมายความว่าเงินได้มาก็ต้องให้คนอื่นหรือไม่ก็คือใช้จ่ายไปใช้นี่หรืออะไรก็แล้วแต่สิงห์เหอะแต่เป็นว่าเงินไม่ขาดมือ นะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ดาวก็ตรีโกณตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว แต่สิ่งที่ต้องระวังจริงๆนะครับการงานดีนะการเงินก็ถือว่าโอเคสิ่งที่ต้องระมัดระวังจริงๆกับเรื่องของสุขภาพและการเดินทาง ทั้งดาวเสาร์และดาว อังคารนะครับต่างทำมุมปลายหอกถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ การที่ดาวทำมุมปลายหอกตรงนี้นะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพระวังปากเสียงความขัดแย้งแล้วก็ ชาวสิงห์ขับรถขับราต้องระวังด้วยอย่าใจร้อนนะครับวันจันทร์นะครับเป็นวันที่ควรจะพักเฉยๆไม่ต้องทำหาอะไรเลย <laughs> วันจันทร์นะจันทร์14อ่ะ นะฮะไม่ต้องไปอะไรเลยชิลๆสบายๆ นั้นจริงๆอยากจะแนะให้ทำอะไรแบบสบายๆชิลๆนอนอยู่บ้านหรือไปช้อปปิ้งด้วยซ้ำไป เพราะว่าวันจันทร์เป็นวันที่ทำอะไรมันก็ แบบ fail อ่ะดูแล้วไม่ค่อยได้ผลหรอกนะฮะ พอวันอังคารวันพุธ2 วันนี้ขยับดีขึ้น อังคารและพุธคุณจะ happy ขึ้นสบายใจขึ้น ติดต่ออะไรก็น่าจะได้รับความสำเร็จมากยิ่งขึ้น วันพฤหัสเป็นวันที่ติดขัดอีกวันหนึ่งพฤหัสกับศุกร์เป็น2วันที่ติดขัดนะครับในสัปดาห์หน้านี้พฤหัสกับศุกร์พฤหัสที่17ศุกร์ที่18 2วันนี้ติดขัดทำอะไรไม่ค่อยได้ผล พอเสาร์ที่19และอาทิตย์ที่20ก็ happy ขึ้นสบายใจขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรัก เรื่องของความรักชาวสิงห์ก็มีเสน่ห์บอกไปแล้วแต่นะช่วงนี้นะครับแปลกมากใครคนใดคนหนึ่งที่เราเคยมองข้ามเข้าไปหรือเขาพยายามจะแบบจะเดินเข้ามาในชีวิตเราว่าเรามองข้ามเข้าไปจู่ๆแล้วก็ไปนึกถึงเขาขึ้นมาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วไม่ค่อยได้เจอกัน นะครับคนรักอาจจะอยู่คนละที่คนละทางหรือต่างฝ่ายต่างงานยุ่งก็ไม่ค่อยได้เจอกันมีอุปสรรคทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วความรักของชาวสิงห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็ไปได้แม้จะแบบว่าไม่ค่อยหวือหวาเท่าที่ควรแต่ก็ถือว่าไปได้อย่าลืมนะครับอย่าไปขับรถเร็วระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอย่าไปออกกำลังอะไรที่มันโอเวอร์โหลดตัวเองเกินไปให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพและการขับรถขับราสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์หน้านี้ซินแสหมิงขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล